คลิปนี้มีปัญหาเรื่องไมค์ขออภัยจริงๆนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยขอต้อนรับสู่รายการ Face Channel ก็ กลับมาอีกครั้งหนึงกับเกม Minecraft ก็ต้องขออภัยกันจริงๆด้วยที่หายกันไปนานนะฮะ โอเค คราวนี้ก็ กลับมาอยู่กับเกม Minecraft กันอีก เราจะพูดซ้ำทำไมนะก็วันนี้ก็จะมาทำ ที่ Craft Enchant Table นะฮะ ก็จะเป็นที่สำหรับ Up Level สิ่งที่เราควรมีนะก็คือโต๊ะ Enchant Table นะฮะ แล้วก็ Lapis Lazuli นะฮะ Lazuli นะครับ แล้วก็ diamond นะฮะ แล้วก็ หนังสือนะครับ โอเค แล้วก็ obsidian นะ ซึ่ง เราก็ไปขุด obsidian กันก่อนเลยดีกว่าครับ Normal ทำไมผมยังไม่เล่น hard เอ้ย เดี๋ยวมาพูดนะฮะ คือต้องขออภัยด้วยนะที่หายไปหลายวัน เพราะว่าผมติดเกมอื่นนะฮะ เอากรรมนะฮะ เกมอะไรนะนั่นแหละฮะ ก็ อยากรู้ก็คอมเมนต์ก็ได้นะ เดี๋ยวตอบในคลิปหน้านะฮะ เพราะผมก็ขี้เกียจ ไม่ใช่ขี้เกียจนะ ไม่อยากบอกนะ ก็ขออภัยนะที่หายไปนานนะฮะ โอเค กลับครับ Holy shit โถ่เอ้ย รู้ไหมมันขุดนานนะเนี่ย โอเค ก็สิ่งที่เราต้องการนะ ก็ Obsidian 4ก้อนนะฮะ งามๆนะฮะ ก็ อาจจะขุดเยอะกว่า เอ้ย ก็ Obsidian เนี่ยเดียนนะฮะ ก็คือที่ผมบอกว่าขุดไป 14 อันในตอนไอไปลุยนรก จริงๆขุดไป 14 อัน ทำประตูแค่ 10 อัน แล้วอีก 4 อันทำอันนี้ก็ได้นะฮะ แต่ในการขุด Obsidian นี่ก็ต้อง ระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์หลายครั้งแล้วที่มีคนตกลงไปในลาวาแล้วก็บุ๋งบุ๋งบุ๋งแล้วก็ นั่นแหละฮะ โอ้ย นึกว่าเริ่มใหม่ หนังสือนะฮะ ในการคราฟเราต้องใช้หนังวัว ซึ่ง part นี้เราก็จะฆ่าวัวเป็นจำนวนมากพอสมควรฮะ แล้วเราก็จะไปหมู่บ้าน NPC เพื่ออะไร เพื่อเราจะได้ไปเอา นะฮะ หนังสือนะฮะ มันมีโต๊ะหนังสือนะ ซึ่งเราก็ต้องไปขโมยมันมานะฮะ ก็อาจจะดูเลวนิดนึงนะฮะ แต่ก็ เพื่อสิ่งดีๆในหลายๆอย่างนะครับ โอเค วิธีการคราฟนะฮะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มี หนังสือนะฮะ ซึ่งเราก็ต้องไปหาหนังวัวก่อน นะครับ งั้นผม ไปหาวัวกันดีกว่านะครับ เฮ้ย เอาของเก็บก่อน แล้วก็ในการจะเพิ่ม ไอ้เนี่ย อะไรวะ จะ enchant ของนะฮะ ต้องใช้เลเวลนะฮะ ผมแนะนำให้เลเวล 30 นะ คือเลเวลสูงสุดในการ craft ได้แล้วนะ มันจะเป็นอะไรที่คุ้ม คุ้มนะฮะใช้ทางลัดให้เกิดประโยชน์นะฮะ ไอ้ยาชิชาเฮ้ยนะฮะ โอ้ ไม่ได้เล่น ไม่ได้อัดนานนะฮะ นะไม่ค่อย เลยลืมอารมณ์พูดกันเก่าๆไปแล้วฮะ โอเค รอพระอาทิตย์มันตกนะฮะ นะผมก็ทำ5ชั้นแล้วนะครับ แล้วก็โอเคนอนได้ละ วัวก็จะอยู่แถวๆทุ่งหญ้านะฮะ ซึ่งสามารถไปฆ่ามันได้นะฮะ ไม่ตายครับ คำนวณมาดี โอเคนะครับ ก็ผมก็จะไปแถวๆนู้นนะ เพื่อไปหาวัว ถ้ามีก็เฉาะเรียงตัวเลยนะครับ โอเคนะฮะ ก็เนื่องจากผมหาวัวไม่เจอนะฮะ ผมก็เลยต้องมา หมู่บ้านวิลเลจก่อนเลยแล้วกันนะฮะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับ โอเค ขอกินก่อนนะฮะ ก็ไอ้นี่หมดแล้ว ไอ้อะไรวะ โปเตโต้นะฮะ หมดแล้ว เลยเอา ขนมปังมาแทน โอเคนะ พอเราก็ให้เรา มันจะเป็นบ้านหลังนี้ ซึ่งจะมีสมุดนะ ซึ่งเราก็โดมาให้หมดนะ ซึ่ง บล็อกสมุดนะฮะ ขุดมันออกมา มันจะไม่เป็นบล็อก มันจะมาเป็นสมุดแทนนะฮะ โอเคนะ น่าจะได้ประมาณสัก รวมหมดก็ 12 อันนะฮะ ซึ่งไม่พอแน่นอนครับ ต้องใช้ในจำนวนมากกว่านี้ และมันก็ดันมีบ้านหลังเดียวซะด้วย โดเอ้ย อ้าว กำอีอีจูบุจูบุ โอเคนะฮะ ก็ มันเฮ้ย วัว วัว I hate I want to kill you yeah เจอวัวละ ฆ่าหมดเลยฮะ คือมี 20 ตัวนี่ก็ เยี่ยมยอดไปเลยฮะ ถ้าเกิดเจอวัว 20 ตัว เพราะว่าผมก็ไม่คิดจะทำฟาร์มวัวแถวนี้นะ เพราะว่ามันอยู่ไกลด้วยนะ อีกประการหนึ่ง ถ้าฟาร์มวัวไหนอยู่ไกลๆผมก็จะไม่ทำนะฮะ โอเค งั้นก็หาวัวแป๊บสักครู่นะครับ โอเคนะ ก็ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ไม่เจอวัวนะฮะ เจอแค่นี้โอ้โห เซ็งเลยอ่ะ มันสร้างไม่ครบอ่ะ มันต้องใช้ทั้งหมด 18 อันน่ะ เรามีแค่เท่าไหร่วะ 7 เรามีแค่ 8 อันเองอ่ะ และสิ่งต่อไปนะฮะ ก็คือ ชูการ์เคนนะฮะ ซึ่งเราก็จะเอา ชูการ์เคนมาทำกระดาษนะฮะ ก็ไปเยอะๆเลยฮะ แค่นี้พอละ เพราะว่ามีหนังวัวอยู่แค่5อัน จริงๆต้องการอีกอันนะครับ จะได้สร้างได้ทั้งหมด9อันนะ เพราะว่ามันต้องใช้หนังสือ3เล่มต่อ1บล็อกนะฮะ โอเค แล้วก็ไม้จำนวน1 โอเค อันนี้ก็ <laughs> นั่นแหละฮะ ชึบ แล้วเราก็ทำอย่างนี้นะฮะ นี่ ปึ๊บ มันก็จะได้หนังสือมานะครับ แล้วเราก็แปลง wooden plank แล้วเราก็วางอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยหนังสือ แล้วก็จะได้ทั้งหมด8บล็อกนะฮะ เฮ้ย โอ้โห เกือบลืม นะฮะ พอดีเลย พอดีเลย นะ วิธีการวาง เนี่ย ต้องใช้เพชรนะฮะ แล้วก็หนังสือ1เล่มฮะ เราก็จะได้ enchant table มา enchantment table นะ แต่ชอบเรียกกันว่า enchant table นะฮะ ไม่รู้เป็นไร นะ มันติดนะ นั่นแหละ นั่นแหละ โอเค แล้วเราก็หาห้องดีๆ ดูดีมีสกุลนะฮะ ในการทำนะฮะ ก็ ตรงนี้แล้วกันนะฮะ ขุดไป ขนาดห้องก็ ไม่กว้างไม่ใหญ่นะฮะ สร้าง3คูณ3ก่อนตอนแรก ให้สร้าง3คูณ3ก่อน อ้าว ที่ขุดแตก จุดถึงจุดสุดยอด กำนะ ก็พยายามจะทำให้คลิปนี้มันยาวนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันจะสั้นซะเหลือเกิน เพราะมันมีช่วงที่ตัดไปนะฮะ โอเค ให้สร้างให้ขุดเป็น3คูณ4ก่อนนะฮะ ตรงนี้3คูณ4นะฮะ แล้วก็วางตรงนี้ไปเลย แล้วก็สามารถอัปเก็บของได้เลยฮะ แต่เรายังไม่เสร็จฮะ ใส่หนังสือไปเพิ่มก่อน ตรงนี้นะครับ 3 1 2 3มันก็จะได้อัปเกรดได้เลเวลที่มากขึ้นนะฮะ นี่นะครับ มันก็จะมีบอก ซึ่งถ้าเกิดเราจะอัปเกรดนะฮะ ก็ ให้ไปเอา lapis มาด้วยฮะ ซึ่งตอนนี้ผมจะยังไม่อัปเกรด พวกอุปกรณ์เพชรนะ ผมจะอัปเกรดอุปกรณ์เหล็กไปก่อนนะฮะ เพราะว่าของอุปกรณ์ ตรงนี้ยังไม่ครบนะฮะ ซึ่งก็ ยังไม่อยากทำนะ โอเค ก็วิธีคะจะ enchant นะก็เอาที่ขุดมาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ตามด้วย lapis นะฮะ วางไป3อันนะฮะ อันนี้ก็จะได้ enchantment นะฮะ ซึ่งเราวางไปกว่านี้ก็ไม่ได้อะไรแล้วนะฮะ มันก็จะสูงสุดแค่นี้นะฮะ เอา แล้วเราก็ปุ๊บ เราก็จะได้ที่ขุดซึ่งเร็วกว่าเดิมนะฮะ เรามาดูอันเก่านะครับ อันเก่าแค่นี้ฮะ แต่ดูอันนี้ โอ้ โอ้ ดูฮะ ความช้าของมัน ดูความเร็ว จุ๊บ เยี่ยมยอดนะฮะ ซึ่งก็ ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ ครีเอทีฟหมด นะ เพราะว่า เอ้ย ไม่ใช่ เพื่อให้เป็นการเสียเวลาฮะ ให้มันนานขึ้นฮะ อันนั้น ผมจะลองทำแบบที่แท็กเกิลเขาทำนะ ก็คือ ที่ปั๊มทองนะฮะ ซึ่งก็ทำสำเร็จนะฮะ ซึ่งผมกะว่าก็จะทำด้วย แต่คงต้องใช้เวลานานนะฮะ ซึ่งคนที่ถามว่าจะไป DN ตอนไหนนะฮะ หรือว่าอยากให้ทำสลามฟาร์มก็รอก่อนนะ เพราะตอนนี้ยังไม่มีอุปกรณ์พร้อมเลยนะ ก็ Enchant table อยู่ไหนครับ หยิบมา ตามด้วยบล็อกหนังสือนะฮะ Bookshelf วางแบบนี้นะฮะ แบบนี้ แล้วก็วางเพิ่มอีกชั้นนะฮะ เพราะว่ามันจะดีกว่านะฮะ ถ้าที่ผมไปสำรวจมานะฮะ แล้วทีนี้ก็จะคราฟ เอ้ย แล้วทีนี้ก็จะตีบทได้ถึง 30 นะ ซึ่งสมัยก่อนจะมีสุ่มนะ แต่ตอนนี้รู้สึกเขาจะเปลี่ยนแล้วนะ ให้เป็นแบบบอกเลย ว่าคุณจะเลือกอะไร อันนี้ก็จะมีแบบเพิ่มเติมนะฮะ knockback นะ ก็สวยไปนะครับ ซึ่งมันจะบอกตอนแรกนะครับว่าคุณจะได้อะไร knockback ก็คือตีแล้วกระเด็นนะครับ fire x express ก็คือตีแล้วติดไฟนะฮะ หรือว่าเปลี่ยนเป็นอันนี้ฮะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ unbreaking ซึ่งดีมากเลยนะฮะ ก็เร็วใช้ได้ คุณ โอ้ ก็ ยังใช้ได้อยู่ นะครับ ซึ่งมันอาจจะบอกเราเป็นอันแรกนะฮะ อู้ fortune นะ ซึ่งไม่ดีนะฮะ สำหรับที่ขุดนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ มันเหมือนจะยาวใช่ไหม จะให้มัน เดี๋ยวจะหาคลิปมานะฮะ ซึ่งเพราะว่าไอ้นี่ ไอ้คลิปที่แล้วอ่ะ สมัยก่อนนะครับ ผมดันลบทิ้งไปนะฮะ ต้องขออภัยจริงๆเลย ก็ กลับไปเซฟเดิมก่อน เหมือนเดิม เหมือนเดิมฮะ เหมือนเดิมฮะ ก็เอาเป็นว่าก็ขอขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe กันด้วย มีอะไรก็คอมเมนต์นะ หรือไปถามกันใน Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามกันใน Twitter ด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเค น่าจะพอแล้วแหละ โอเค พอเราทำอย่างนี้เสร็จนะ ให้เรามาตามมุมนะฮะ มาตรงนี้ มันก็จะมีมุมนะฮะ ตรงกลางเนี่ย
บอกแล้วมันไม่มี
นับจากตรงนี้ฮะ